อีอย่างว่าคนเขมรบอกข่าวปลอมเรื่องที่นายทหารระดับสูงของเขมรขอข้ามแดนเพื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลไทยคนเขมรบอกว่าไม่ได้ข้ามมารักษาแต่ว่ารถข้ามมาเพื่อรับตัวคนป่วยกลับเขมรต่างหากเรื่องจริงเป็นไงไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆนายทหารเขมรคนนี้โดนคนบ้านเดียวกันด่ายับบอกหมอเขมรเก่งๆก็มีทำไมไม่รักษาข้ามมาทำไมให้คนไทยดูถูกมีนายทหารระดับสูงของกัมพูชาคนหนึ่งเนี่ยร้องขอฝ่ายไทยนะครับให้เปิดด่านชายแดนเพื่อที่ตนเองจะเดินทางมารักษาตัวในโรงพยาบาลฝั่งไทยโดยให้เหตุผลนะครับว่าตนเองมีอาการป่วยเรื้อรังต้องเข้ารับการรักษาเฉพาะทางแล้วด้วยความที่ทางโรงพยาบาลฝั่งกัมพูชานะครับยังขาดแคลนหมอในด้านนี้แต่ว่าทันทีที่ข่าวนี้แพร่ออกมานะครับก็กลายเป็นดราม่าเมื่อชาวเน็ตเขมรจำนวนหนึ่งนะครับกล่าวหาว่านายทหารเขมรคนนี้ไม่รักชาติหมอเขมรเก่งๆก็มีไปรักษาที่ไทยทำไมให้คนไทยเนี่ยดูถูกบางคนก็บอกนะครับว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวปลอมเขาอ้างว่านะครับว่าที่จริงแล้วรถเข้าไปเพื่อรับคนไข้กลับมาเขมรต่างหากไม่ใช่ส่งคนป่วยมารักษาเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็ควรยอมรับความจริงบ้างจะได้เจ็บปวดน้อยลงแล้วการมีหมอชาวกัมพูชาจะมีประโยชน์อะไรล่ะหมอเก่งๆบ้านเราก็มีไม่ได้ด้อยไปกว่าหมอไทยเลยแล้วนี่ยังเอารถฝั่งเขมรขับไปที่ด่านทำให้พวกเสียมดูถูกชาวกัมพูชามากขึ้นไปอีกว่าเราไม่สามารถขาดพวกเขาได้ทำไมคุณถึงขับรถของหน่วยงานราชการไปที่นั่นรู้ทั้งรู้ว่าเราเนี่ยกำลังมีปัญหากับพวกเขาเดี๋ยวพวกเขาก็จะเยาะเย้ยเราว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็วิ่งแจ้นไปหาพวกเขานี่แสดงว่าเขมรตัดพวกเขาไม่ได้คุณไม่รู้จักนิสัยของพวกเสียมเลยหรือยังไงได้ยินมาว่าคนป่วยที่มีฐานะยากจนมักจะเดินทางไปสยามเพื่อเข้ารับการรักษาส่วนพวกข้าราชการและคนป่วยจะรักษาในกัมพูชาไม่ใช่เหรอท่านนายพลเนี่ยกำลังจะบอกว่าสยามไม่ผิดอย่างนั้นเหรอฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับความรวดเร็วเพราะว่ากว่าที่เราจะเข้ารับการรักษาได้มันใช้เวลานานเพราะว่าโรงพยาบาลเขมรอยู่ไกลเกินไปต่างจากโรงพยาบาลไทยพูดง่ายๆถ้าหากว่าไม่มีหมอชาวเขมรก็ตาย คุณกล้าทำแบบนี้แต่ว่าฉันอับอายที่จะทำแบบคุณใจคอจะให้เสียมเนี่ยดูถูกกัมพูชาต่อไปหรือยังไงข่าวนี้ข้อมูลถูกต้องหรือเปล่าผมเห็นข่าวอีกด้านบอกว่าเราแค่เอารถไปรับตัวคนป่วยกลับมาแค่นั้นเองนะรถคันดังกล่าวเนี่ยแค่มารับคนป่วยกลับเขมรแต่ว่าสื่อของไทยกลับป้ายสีว่ารถมาส่งคนป่วยเข้ารับการรักษาในไทยมันเป็นการป้ายสีที่โหดร้ายมาก